ข้าวปุ้นก็ดี โอ้ย ดีเบิดซุอย่างเลยมื้อนี้ เข้าท่าบานเรือพี่น้องเอ้ย มาครับ มา 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืน ต้มมาม่า <coughs> กราบสวัสดีครับ กราบสวัสดีพี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนนะครับ มาพบพ้อกับบ่าวบอยครับผม บ่าวบอยเอาเมนูแซ่บๆ มาฝากพี่ตอนน้องครับผม พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย ปลาเผาเกลือครับ ปลานิลเผาเกลือพี่น้อง เฮ็ดแบบพันแป๊ะซะนะครับ แต่ว่าใส่เป็นปลานิลนะครับผม นี่ทีเด็ดเฮาพี่น้องเอ๋ย ใส่ซ้อนซดเอาเลยครับ นี่ครับ นี่ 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 พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย น้ำจิ้มถั่วตัด ตำเองครับ ฝีมือสาวเดือนครับ พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย <laughs> แซ่บๆ กันครับผม บ่ต้องเว้าหลายยายห่างครับ สำหรับบ่าวบอย แก้คาวพี่น้อง ดับคาวกัน พี่น้องเอ๋ย พี่น้องเอ๋ย แช่เย็นๆ นี่ ส่ำนี้พอครับ แช่เย็นๆ พี่น้องเอ๋ย เอ้ย หอม มา สารคามน้ำบ่ต้องและท้องเสีย คำแรกแหกหมาน สีก บิ โอ้ย ย่างแล้วใหม่ๆ เลยพี่น้อง ควันทวนๆ เลยครับ เป็นได นี่ ควันทวนๆ เลยครับ เอา บีไว้ส่ำนี้ก่อน คำแรกแหกหมาน ห่อพี่น้อง ห่อ ห่อเมี่ยง ห่อเมี่ยง อุ้ย ใส่มือบ่ได้พี่น้องเอ้ย มันฮ้อนแฮง อย่าว่ากันเด้อ โอ้ย นี่พี่น้องเอ้ย ผักอาจสิมาบ่ครบนะครับ อาจสิว่าขาดผักนั่นผักนี้นะครับ แล้วแต่ผู้มักนะครับผม สำหรับบ่าวบอยแค่นี้ก็ดีแล้วครับ นี่ มาพี่น้อง อุ้ย น้ำจิ้มดี หม่องมันตัวนี้ ห่ออีก ห่ออีก แต่คำใหญ่แล้วมันสิเข้าปากยากพี่น้อง เราต้องเฮ็ดแบบพอดีพอดี อาจสิ โอ้ย ฮ้อน ฮ้อนอีหลีตัวนี้ พิถีพิถันจักหน่อยหนึ่งนะ ระวังก้างนำ ฮ้อน ฮ้อน นี่ อู้ คำใหญ่แฮงเลย <laughs> เดี๋ยว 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 แป๊บนึง มันจั่งซี้ล่ะพี่น้องเอ้ย เมนูมันแซ่บก็กินยากหน่อยหนึ่ง ประมาณนี้นะครับ ม้วนผักประเทศนี้ โอ้ย เซาบ่ได้เลย <laughs> ปลาแบบเนื้อหวานแฮงครับพี่น้อง เพราะว่าหยัง ซื้อมาจากตลาดใหม่ๆ นะครับ หยุมได้เลยเนี่ย คือก้าง เอาออกก่อน ฮ้อน ฮ้อน นี่นะครับ กวนทวนทวน ห่อครับ ขวดเลย ล้างท้องให้ดี มันแฮง มองเลย มา สุดยอด ปลานี่เนื้อหวานมาก ทีเด็ดเลย กับป่นก็ดี โอ้ย ดีเบิดซุอย่างเลยมื้อนี้ เข้าท่าบานเรือพี่น้องเอ้ย มาครับ มา 3 ทุ่ม 4 ทุ่ม 5 ทุ่ม เที่ยงคืน ต้มมาม่า <coughs> นี่แหละครับ ถ้าปลามันสดมันก็สิแซ่บแนวนี้ ถ้าปลามันเนื้อหวานๆ นะครับ แต่ถ้าปลาบ่สด หรือว่าไปซื้อเขาแบบเขาเผาอ่ะ มันก็อีกรสชาติหนึ่ง แต่ว่าอันนี้บ่าวบอยซื้อมาเผาเองนะครับ เผาเองเบิดเลย เฮ็ดเองทุกอย่างครับ เหลือแต่ปลูกผักเอง มา เบิ่งดิ มันเหยียบๆ เลยพุ้นนะ เมี่ยงปลาเผานะครับ สิรอคอยเมี่ยงปลาเผาจากบ่าวบอย จัดให้แล้วครับ บัดตานี้ ความฉ่ำของเนื้อปลา มันมีน้ำมีหยังมานำนะครับ แซ่บนะครับ เอาอีกคำหนึ่ง ใส่มั่ง ใส่มั่ง อุ้ย ฮ้อน มา นี่ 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 พี่น้อง ส่งท้ายครับ โอเคครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้ามักก็กดไลค์กดแชร์ให้บ่าวบอยซอยจุ๊นำเด้อครับพี่น้องเด้อ เมนูปลาเผา ปลาเผาเกลือนะครับ แล้วก็น้ำจิ้มแซ่บๆ เลยพี่น้องเอ้ยนะครับ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแฮงสู่สุขคนครับ สวัสดีครับ